มองทุ่งนาข้าวเขียวเป็นไงเสียง
โอ้ยอะไรเนี่ย
โธ่
โอ้ยตกใจหมด
<laughs> เดี๋ยวตกใจ
มันหลบอะไรอยู่หลังต้นสะเดาเนี่ย
มาดูข้าวนาลุงอึ่งนี่ไง
โอ้โหอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ยลุงมัน
อันนี้ถ้าจะเป็นข้าวหอม
ต้นมันสูงนะไม่เน้นไม่ไม่เน้นรวงเน้นสูง
อ่า ข้าวหอมนี่นี่ดูแปลงของเราดีกว่าอันนี้ไม่ใช่นะนี่ของลุงแย้มแก
ไหน อ่าโอเค
อ่านี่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 
โอ้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าชื่อลุงแย้ม
เออลุงแย้มนี่ของเราจะมีลิงใครเคยดู ที่มีรูปปั้น
อ้าว
ตอนเนี้ยทีแรกมันขายแค่ร้อยเจ็ดสิบตารางวาใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้พี่น้องเขาบอกหน้ามันแคบไปร้อยเจ็ดสิบอ่ะ เอาของผมไปอีกร้อยเจ็ดสิบตารางวา เป็นสามร้อยสี่สิบตารางวา
เอาก็แจ๋วเลย
แจ๋วจี้
เพราะว่าแปลงแรกอ่ะมันร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมหน้ามันจะประมาณแค่เท่าไหร่เอง
สิบสองสิบสามเมตร
สิบสองเมตร
เออ
แล้วทีนี้บวกมาอีกร้อยเจ็ดสิบก็เป็น
ทั้งหมดยี่สิบห้าเมตรเอาเลย
เกือบเกือบยี่สิบห้าเมตรได้เลยนะแจ๋วๆแล้วแปลงนี้น้ำไฟครบหมดแล้ว
ปะเออ อ่าแต่ข้อเสียคือถนนเนี่ยเห็นไหม
นะ อ่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะมันก็ไม่ได้มีฝุ่นมีอะไรนะ
ใช่เพราะว่าโครงการคอนกรีตอ่ะมันมันถัดจากตรงนี้ประมาณสักกิโลอ่ะสามโลไหม
คอนกรีตนี่มันมีลาดมาแล้วประมาณสัก
อ่ะ
สี่สามสี่ร้อยเมตรถึงคอนกรีต
อ๋อสี่ร้อยเมตรเออ
เอ อ
สี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองเพราะว่าคอนกรีตมันมาแล้วมันเหลือแต่เติมเพราะว่า
วิ่งวิ่งลาดยางกันเพลินเลยลืมดูคอนกรีตเนี่ย
เออปีละโลปีละโลเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันถนนกว้างนะ
เออ
ตอนนี้มันเป็นลูกรังก็จริงแต่มันกว้างอยู่พอสมควรนะเห็นไหมเห็นรถไหม
อ่า อ่ารถวิ่งได้
นะ ใช่
เวลาจะสวนก็ต้องหลบหน่อยเพราะว่าแต่มันไม่ได้วุ่นวายเพราะในก็มีบ้านแค่ไม่กี่หลัง
อ่า ใช่เพราะว่าลงมาจากเนี้ยมันก็มีบ้านอยู่ปะปลาย
อ่า
ตรงนั้นก็มีบ้านโมเดิร์นอยู่
โมเดิร์นสร้างใหม่ๆเลย
อ่าอ่าอ่าตรงนั้นนะมีบ้านโมเดิร์นอยู่เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมนะตรงนั้นนะ
อ่า
นั่นน่ะก็สวย
สวยเลยล่ะ
เน้นธรรมชาติละกันแปลงนี้อยู่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนสุพรรณบุรี
อ่า อ่า
นะสุพรรณบุรีนะวันนี้มาเป็นแบบคลิปสั้นๆพอตอนนี้ก็สองนาทีแล้วเอาไม่เกินห้านาทีแล้วกันเนาะ
เออ ไม่เกินห้านาทีพอ
เอาชิวๆสบายๆ
คลิปยาวเรามีแล้วไง
ใช่
อ่าเราถ่ายทำไปเมื่อสักพักเนี่ย
นะ เมื่อสักพักเหรอ
อ่า
อ่าโอเค
เนี่ยฮะเดินนี่นี่มาดูตรงนี้ก่อนนี่หนึ่งหนึ่งแปลงเท่ากับโฉนดสองแปลง
อ่าใช่ อ่า
อ่ะมานี่นี่
เป็นคุดแดงทั้งคู่
อ่านี่
และนู่นๆไปที่ธง
ไม่ถ้าใครจะซื้อแบบเฮ้ยแบ่งกันพี่น้อง
นะ
ก็เอาโฉนดคนละใบไง
ใช่ทำได้แล้วเราซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วตรงนี้มันอนาคตมันลาดคอนกรีตแน่นอนเพราะว่าคอนกรีตมันมาอย่างที่บอกอะสี่ร้อยเมตรอะ
เออ ใช่ อ่า
เออ
อ่ะอันนี้หนึ่งแปลง
อ่ะ
ไอ้นี่อีกหนึ่งแปลงหนึ่งธงน่ะเห็นป่ะ
นี่อีกหนึ่งแปลง
เออ
ด้านหลังก็ลึกลงไปนะประมาณหกสิบห้าเมตรประมาณนั้น
หกสิบห้าเมตรได้
อ่าประมาณนั้นนะเป็นแนวไอ้ต้นไอ้ที่ให้วัวอะไรนะ
ไอ้ในเปีย
เออยาเนเปีย
<laughs>
ประมาณนั้นนะ
เอาง่ายๆราคายังไม่ได้บอกนะ
อ่ะ
ยกยกเลยสองโฉนดเนี่ยสี่แสนสาม
เอาก็ถูกๆนะมันเกือบไร่เนี่ย
เออ
มันเกือบไร่เลยนะใครหาที่ประมาณสักหนึ่งไร่หนึ่งไร่เนี่ยประมาณเนี้ยอ้าว
อ่า แปลงนี้เลยแปลงนี้เลย
แจ๋วๆเลย ใช่น้ำไฟพร้อมนะ
พร้อม
น้ำไฟพร้อมคือเอามาปลูกบ้านได้เลย
แล้ว เออแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ
เท่าไหร่
จากเวสเกตเนี่ยประมาณร้อยสิบกิโล
อืม
อ่าก่อนถึงดอนเจดีย์เนี่ยประมาณสักสิบกว่ากิโล
อ่ะ
อ่า
ดูดิดูตัวพื้นที่ดิ
เหมาะเลยเหมาะเลย
ค่อนข้างโล่งค่อนข้างดูโฟโฟโฟเลยนะ
สวยเลยละ อ่า
ลมดีๆตอนนี้มาถ่ายก็บรรยากาศครึ้มๆอยู่เหมือนกันนะ
เมื่อเช้าตกมาหน่อยฝนแต่ไม่แรงไม่แรงอ่ะ
อ่าใช่นะแต่ไม่ท่วม
ไม่เออไม่ท่วมแต่บอกไว้ก่อนเออ
เออใช่แต่ไม่ท่วมอยู่แล้วนะ
เนี่ย อีกประมาณสักประมาณสองอาทิตย์ข้าวก็จะเกี่ยวแล้ว
อ่า
อ่า
ไอแปลงนี้มันห่างจากถนนลาดยางประมาณเท่าไหร่นะประมาณ
ถ้าลาดยางปุ๊บประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะลงมาจากลาดยางหนึ่งกิโล
ลงมาปุ๊บเป็นไอ
คอนกรีต
คอนกรีตก่อนแล้วก็มาถึง
อ่า
หินคุกเนี่ยอีกประมาณสักสามสี่ร้อยเมตร
อ่า อ่านั่นแหละก็ประมาณนั้นนะนี่บอกข้อมูลไว้ให้ครบถ้วนหมดแล้วนะ
อ่า ใช่ เอาง่ายๆสนใจติดต่อทักทาย ไอ ดี ไลน์ปุ๊บ
ได้
อ่าแล้วก็โทรมาบอกทิศอึงไอ้หลานยศเดี๋ยวพี่จะไปดูนะเออมาเราจะไปรับท่าน
อ่าโอเคก็ฝากไปด้วยนะ
อ่า
กับแปลงนี้นะ
ครับ
สวยๆ
สามร้อยสี่สิบตารางวาสี่แสนสาม สองโฉนด
เออ โอเค
คุดแดงคุดแดง
แจ๋วๆเลย
แจ๋วแจ๋วสำหรับวันนี้สองตัวบาทเดี๋ยวจะไปอาละวาดในเมืองดีกว่าวันนี้เข้าเมืองกันบ้าง
อ่ะ
<laughs> ไปดีกว่าไปยัง
ยังแค่สี่นาทีเอง
อ๋อเหรอ
เอานี่ตรงข้ามให้ดูบรรยากาศตรงข้ามก่อน
ตรงข้ามก็ทุ่งนามีวิวต้นตาล
ตรงข้ามก็เป็นนา
เออมีต้นตาลด้วย
อ่านี่มีต้นตาล
ต้นตาลนี่ก็อายุโอ้โหตาลแต่ละต้นเนี่ยอายุประมาณยี่สิบปีได้นะเนี่ย
อ่ะแจ๋วแจ๋ว
เพราะเอากว่าจะโตกว่าจะอะไรตาลมันใช้เวลานาน
อ้าวโอเคพอละเบื่อละ
เออ เบื่อแล้วไง
เบื่อละ
เบื่อหน้าลุงอึ่งกันเหรอ
อ่านั่นแหละ
ไปดูนาข้าวนี่
อ่าโอเค
ข้าวรวงสีทองแล้วใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
นี่ แจ๋วแจ๋วเลย
อ่าประมาณไม่น่าจะสองสองอาทิตย์เดี๋ยวท่านมาบอกว่าเฮ้ย ตอนนั้นที่ถ่ายทำมันมีรวงข้าวตอนนี้ทำไมมีแต่ซังอ่ะ มีแต่ฟางข้าว
อ่าก็นั่นแหละก็ประมาณนั้น
อ่ะ <laughs> ข้าวมันสุกแล้วข้าวมันแก่แล้ว
อ่ะ
อ่ะถ้าเรานี้บายบายไปแล้ว